อันยองยองครับเพื่อนๆกลับมาพบกับแอดก้องกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็กลับมาอัปเดต patch ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ วันนี้วันที่ 30 เดือน 8 นะครับ 2018 นะฮะ แค่เข้าเกมมาก็ใจไม่ดีแล้วครับ เพราะว่ามีน้องยอนมา โอ้โห มีเตียงน้องยอนแล้วดูน้องยอนดิน่ารัก อีเดลมึงมาปลุกน้องยอนเดี๋ยวมึงโดนชี้นิ้วแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเดลจะโดนอะไรบ้าง วันนี้นะฮะมีการรีเมคตัวละคร 2 ตัวด้วยคือพีดัมกับยูรินะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า skill เป็นอย่างไร แต่เรามาดูในเรื่องตรงหน้าก่อนดีกว่าครับมาคุยอะไรกันวะเนี่ย ดูได้ยอนเนี่ยแบบมาปลุกกูเพื่อ อันนี้คืออะไรครับเดฟเดลทำงานไม่ดีเหรอจะโดนยอนฮีชี้นิ้วสั่ง อ๋อยอนฮีเหมือนจะ ง่วงๆอยู่บนเตียงนะฮะ อันนี้เดลคือมาหาถึงที่นอนเลยนะ เอาไปแล้วเหรอ ดูหน้ายอนเนี่ยแบบมึงไปได้แล้วอีเดล เอาละครับท่านผู้ชม นี่เป็นการปรากฏตัวออกมาพูดมากที่สุดนะครับ ของอีเดลโลนตั้งแต่หายไปนาน สรุปคือตอนนี้คือไปประกาศของเดฟเดลนะครับมีราชโองการออกมาแล้วว่า อะไรนะอ๋อ บอกว่าเจฟจะไม่มีการ awake ในเซิร์ฟเวอร์เอเชียไม่ใช่ <laughs> ข้ามไปแล้วข้ามไปเลยใช่ไหมอ๋อล้อเล่นนะฮะ เอาละเสียงเพลงมันดังๆไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวเสียงเพลงมันจะดังเกินไปนะเดี๋ยวพูดไม่ได้ยิน เอาละฮะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าอัปเดตมีอะไรบ้างอันดับแรกเลยขอไปดู skill ของ2ตัวละครที่ได้รับการรีเมคมาก่อนดีกว่านะฮะตัวละครแรกนะครับก็คือยูรินั่นเองนะจ๊ะ
너 제법 마음에 드는데?
มาดูกันก่อนนะครับ passive ของยูรินะฮะท่านผู้ชมมีการปรับเปลี่ยนเลยนะฮะก็คือตอนนี้เนี่ยจะเพิ่ม จุดอ่อน damage นะครับให้กับตัวละครแถวหลัง 70% เมื่ออยู่ในโหมด Guild Dungeon เท่านั้นนะครับดังนั้นเป็นตัวละครที่ทำมาเพื่อเสริม ในการลง Guild Dungeon นั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อตายจะฟื้นคืนชีพด้วยเลือดเต็มนะครับ1ครั้งรวมถึงมีเกราะอมตะนะครับ4 turn ด้วยนะฮะ โอเคครับมาดู skill แรกกันเลยครับ skill แรกนะครับเป็นการโจมตี4เป้าหมายนะครับด้วยพลังโจมตีเวท 90% 2 ครั้งลบ buff ด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยใช้ได้ดีกับพวกศัตรูที่มี buff อะไรต่างๆนะฮะ skill ที่2นะครับเป็นการโจมตี 70% นะครับทั้งหมด3ครั้งแล้วก็เร่ง turn 3 turn ส่วน skill Awake นะฮะจะเป็นการโจมตี 150% 2 ครั้งแล้วก็ลบ buff แบบเป็นครั้งเนี่ย2ครั้งด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าอัปเกรด skill level 46 กับ 50 นะครับเลเวล46 เนี่ยจะทำให้ เลเวล46 จะลด cooldown skill 1นะครับ skill นี้นะครับลด cooldown นะครับจาก 65 วิเหลือ 55 วินาที แล้วก็ เลเวล50 นะครับเมื่อใช้ skill 2นะครับจะโจมตีติด speed เสมอก็คือใช้ skill 2เสร็จจะตีติด speed เบิ้ลเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นการ ถลุงเกราะที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่า3ฮิตแล้วบวก1เป็น4เลยนะฮะสำหรับการใช้ skill 2ก็ถือว่าดีครับผม แล้วก็ของรัก option 3นะครับจะเพิ่ม damage จุดอ่อนเนี่ยจาก 70% เป็น 80% นะครับในโหมด Guild Dungeon นะครับจาก 70% เป็น 80% เอ๊ะแต่อันนี้มันเหมือนมันมาแค่60ป่ะ สรุปมันบวก damage จุดอ่อนแค่ 60% นะ ตอนแรกมันในโมบิลัมมันเขียนว่า 70 นะครับ สรุปเป็น 60 นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดมีของรักเนี่ย เดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะว่ามันเพิ่มหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง ยูริผมอยู่ไหนวะ ผมมีหรือเปล่าวะยูริเนี่ย มีนะฮะ
너 제법 마음에 드는 데?
แต่ผมไม่มีของรัก top option <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่า ในโมบิลัมเนี่ยเขียนไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือ เพิ่ม damage จุดอ่อนจาก 70 เนี่ยเหลือ 60 นะฮะ แล้วก็น่าจะใส่ของรักแล้วเป็น 80 นั่นเอง อันนี้คือยูริ Awake นะครับ ที่มีการปรับเปลี่ยนไปอ่ะเดี๋ยวเปิด skill ให้ดูนิดนึงแล้วกันนะฮะ ต้องเปิดไหม มีคนบอกว่าพี่ก้องชอบไม่เปิด skill เอาเปิดก็ได้นะฮะ
너
ก็ skill นี้นะครับเป็น 90% 2 ครั้ง 4 เป้าเนอะ
네 마력
แล้วก็ skill นี้นะครับเป็น 3 ฮิตนะครับ 70คูณ3แล้วก็ 5 เป้าเร่ง turn 3 turn ด้วย ส่วน skill บนก็
태워볼
เป็น skill 5 เป้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทะลุเกราะแบบเป็นครั้งอีก 2 ครั้งนั่นเอง โอเคนะครับ อันนี้คือยูริ Awake ในการที่จะปรับมาใหม่นะครับ ก็สามารถใช้ลง guild dungeon ได้ดีขึ้น ตัวละครต่อไปนะครับก็ คือตอนนี้เนี่ยผมมองว่าตำแหน่งของยูริ Awake นะครับ ปกติเนี่ยเราลง guild dungeon นะครับ มันจะเป็นตัวนี้ ผมจะ ลงทีมแบบนี้นะฮะ ปกติจะจัดทีมแบบนี้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยตัวละครที่ buff damage จุดอ่อนอะไรต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเจ้านี่นะฮะ เป็น
날 따 라해봐요.
ลูซี่
이렇게.
ซึ่งตอนนี้เนี่ยมัน buff 6 turn ใช่ไหมก็อาจจะเอามาแทนลูซี่มั้งแต่ลูซี่เนี่ยมันมีข้อดีคือมันมีการเล่นเกรด Awake ด้วยนะครับ ผมก็เลยยังงงๆสงสัยอยู่เหมือนกันว่า อาจจะเป็นเฉพาะบางด่านนะครับที่เอายูริไปใช้แทนได้คือลูซี่เนี่ยมันใช้ในบางด่านได้ดีอยู่แล้วนะฮะเพราะว่ามันต้อง buff damage ด้วย แล้วก็เร่งเกรด Awake นะครับให้ออลี่เกรด Awake เต็มเร็วๆด้วยนะฮะเดี๋ยวต้องมาดูกันว่า ทดสอบใช้งานเนี่ยแล้วเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดใช้งานแล้วมัน work เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะว่าการใช้งานยูริ Awake เนี่ยมันเหมาะกับด่านไหนบ้างนะฮะ ต่อไปนะครับมาดูกันที่พีดัมบ้างดีกว่าครับ ตัวละครที่น่าจะ Awake ที่เซิร์ฟเวอร์global ตั้งนานแล้วแต่ก็ยังไม่มานะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ อยู่ไหนวะพีดำประดำตำตำนี่อยู่นี่นะฮะอุ้ยผิดผิดผิดคลิกผิด
전사의
passive นะครับ passive ของพีดำเนี่ยเป็น อะไรวะ passive พีดำนะครับจะเพิ่มอัตราจุดอ่อนให้กับตนเอง 80% เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดโดนโจมตีเลือดเหลือ1เนี่ยจะสร้างเกราะวอชิลให้กับตนเอง 2 ครั้งนะฮะรวมถึงมีเมื่ออยู่ในโหมดหอคอยนะในสมาร์ทเซนานะครับก็คือโหมดหอคอยนะ จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้ตนเอง 150% อันนี้ทำมาเพื่อลงหอคอยในสมาร์ทเซนาโดยเฉพาะเลยนะฮะ ต่อไปครับนี่นะฮะโจมตีด้วย skill 4เป้าเอาเข้าไปตรงนี้ดีกว่า โจมตีด้วย skill 4เป้าหมายนะครับ 400% ไม่สนพลังป้องกันและคีร้อยนะครับถือว่าแรงนะ4เป้านะครับ 400% โคตรแรงเลยนะ ไม่สนพลังป้องกันและคีร้อยด้วยนะครับส่วน skill บนนะท่านผู้ชมเป็นการโจมตี 90% 5 เป้าหมาย 3 ครั้งทะลุ buff แล้วก็ Sudden Attack ด้วยนะจ๊ะ ส่วน skill Awake นะฮะท่านผู้ชมเป็นการโจมตี 180% 5 เป้าหมาย 2 ครั้ง แล้วก็โจมตีแรงขึ้นนะครับ 75% ต่อเป้าหมายที่หายไป 1 ตัวก็คือถ้าเกิดว่า เหลือ 4 เป้าหมายก็จะแรงขึ้น 75% นั่นเองนะฮะอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับหายไป 2 เป้าก็แรงขึ้น 150% นั่นเองเป็นการโจมตี โดยการใช้เกจ Awake เล็กน้อยนะครับคือเหมือนกับว่า มันใช้เกจ Awake ไม่หมดอ่ะ อันนี้ที่อ่านที่แปลมานะครับมันคือใช้เกจ Awake ไม่หมดนะฮะคือใช้เกจ Awake ไม่แบบไม่หมดหลอดอะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอัพ skill level 46นะครับ skill 2เนี่ย skill นี้นะครับจะเพิ่มความแรงเป็น 100% 3 ครั้ง ถ้าอัพ skill level 50นะฮะเมื่อใช้ skill Awake จะ reset ให้ใช้ได้ใหม่ก็คือใช้ skill Awake ได้เรื่อยๆนั่นเอง ใช้ skill Awake เสร็จ reset เกจ Awake นะครับแล้วก็ที่มันบอกอะ skill Awake มันใช้เกจ Awake เล็กน้อยนี่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเหมือนกับว่า คือสมมติเกจ Awake เต็มใช้ skill Awake เสร็จปุ๊บหายไปครึ่งหลอดมั้ง แล้วก็เก็บใหม่ก็คืออาจจะออกอีกแค่ skill เดียวแล้วก็เกจ Awake เต็มเลยอันนี้คิดว่าเป็นแบบนั้นนะเดี๋ยวยังไงทดสอบดูอีกทีนึงนะครับท่านผู้ชมต่อไปของรัก option 3นะฮะเมื่อ โดนโจมตี เกิน HP ที่ตัวเองมีนะครับที่จะเหลือ 1 และ buff เกราะ Void Shield 2 ครั้งและ buff Agility 2 turn ด้วยก็คือ buff Agility ก็คือโดนโจมตีแค่ฮิตแรกเนอะอีก2 turn นะครับจากแค่ได้ Void Shield 2 ครั้งกลายเป็นได้ Agility 2 turn ด้วยนะครับถ้ามีของรักทอ option ก็เป็นทางเลือกเนอะสำหรับคนที่จะเอาไปลงหอคอยคือตอนแรกอ่ะคนที่ทำ collaboration มาจะมี Enril เว้ยท่านผู้ชมซึ่ง Enril ก็เป็นตัวที่จะลงหอคอยเหมือนกันนะครับคือตัวนี้แต่สำหรับผู้เล่นที่ไม่ทันกิจกรรมของ Enril เนี่ยก็จะไม่มีตัวละครตัวนี้ใช่ไหมล่ะ เพราะ Enril นี่ก็แรงแรงชิบหายตายห่าเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นทำมาให้กับคนที่ไม่ได้ทำ Enril นะฮะแล้วก็พีดามีข้อดีคือ skill Awake มันใช้ซ้ำไปซ้ำมาได้ดังนั้นเนี่ยน่าคิดว่านะน่าจะ คิดว่าน่าจะนะครับ ทำ damage ได้สูงกว่า Enril หรือเปล่า อาจจะทำได้สูงกว่านะแต่ Enril มันมีข้อดีคือเวลามันใช้ skill ครบ2ครั้งเนี่ยมันจะระเบิด stack damage ด้วยไงเราก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันไหนมันแรงกว่านะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ทัน Enril เนี่ยก็พีดัมเนี่ยก็เป็นทางเลือกนะครับที่จะทำมาเพื่อใช้ในการลงหอคอยนั่นเอง จบกันไปสำหรับการ Awake ทั้ง2ตัวนะครับแน่นอนว่าพอมัน รีเมคมาเนี่ยเขาก็ต้องมีการนำ costume นะครับกลับมาขายนี่
옷이 날개 라는 말 들어봤나?
อันนี้เซตเดิมนะฮะท่านผู้ชม costume กลับมาขายนะครับสำหรับพีดัมแล้วก็โซอีด้วยพีดัมก็มาครบทุกชุดนะฮะ ชึบชึบ งอ ใครที่ยังไม่มีนะครับก็ไปซื้อซะ ส่วนยูริก็เช่นเดียวกันนะครับกลับมา ทุกชุด อยากได้ชุดไหนจัดไป นอกจากเรื่องชุดแล้วนะครับ ก็มีการปรับ interface นิดนึงนะครับไอ้ส่วนของร้านค้าตอนแรกเนี่ย มันกดยากใช่ไหมครับไอ้ตรงเวลาพวกร้านค้าพวกแบบ เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยนะครับพวกแต้มมังกรแต้มกิลแต้มปราสาทเนี่ยมันไปอยู่ในตรงที่ต้องกดเข้าไปตรงกิลอ่ะแล้วกดเข้าร้านค้ายากเหลือเกินนะครับตอนนี้เขาทำหน้าต่างเพิ่มขึ้นมาให้เลยนะครับเป็นหน้าของอาริเซีย <laughs> สวยดีนะดูไม่ค่อยเข้าพวกอ่ะหน้ามันดูดีกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับก็ถือว่าโอเคเหมือนกันก็ตอนนี้มากดตรงนี้ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม มากไปกว่านั้นนะครับ มี dungeon นะครับต้อนรับการรีเมคของทั้ง2ตัวละคร อยู่ตรงนี้ นี่นะครับต้อนรับการรีเมคของพีดัมแล้วก็ยูรินะครับอันล่างจะเป็นระดับยากสุดนะครับมีโอกาสนะครับ drop ของ luck นะครับแล้วก็ตัวละครพีดัมกับยูริด้วยใครที่ยังมีตัวละครเลเวลไม่50นะครับสามารถไปฟาร์มตัวละครจาก dungeon นี้ได้วันละ1ครั้งนั่นเองแถมมีโอกาส drop ของ luck ด้วยนะจ๊ะ ว่าแล้วนะฮะไปลงกันเลยดีกว่า
허점.
โหอึดนะเนี่ย
그대에 게
เอาแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชมแบบนี้ผมว่าตัวผมมัน ไม่เหมาะครับเดี๋ยวผมปรับใหม่แป๊บหนึ่ง ต้องเอาตัว buff ไปครบๆนะ ตัว buff มันมีอะไรบ้างนะ buff damage จุดอ่อน ต้องเมลคีถูกไหมผมต้องเอาเมลคีไป เอาตัวเวทไปนะฮะเมลคีเอลิวไม่ต้องแล้วผมถอดของเอลิวไปแล้วนะฮะ ต้องมี buff อะไรอีกอะมีเมลคี buff จุดอ่อนลิน ทำให้โดนตีแรงขึ้นลดบล็อกฝั่งตรงข้ามแล้วก็ มีต้อง up อะไรอีกนะปกติแล้วก็ต้องมีตัวลดพลังป้องกันอะไรอย่างงี้ป่ะ ผมก็ลืมๆแล้วเดี๋ยวนี้ตัวเวทเขาใส่อะไรกันบ้างวะ นั่นสินะ <laughs> จู่ๆก็ลืมหมดเลย
숙 녀에게 무리한 부탁은 말아줘요.
นี่แหละมั้งอันนี้มันลดฮิวไม่ใช่เหรอออรี่เนี่ยกว่าเกตเอเวกจะเต็มกว่าจะได้ buff damage ใส่อะไรดีวะ <laughs> มาคิดอะไรเยอะแยะวะเนี่ยตัวเวทใส่1ใส่2นะครับต้องมีตัวเวท1ตัวอาตาลันต้าก็ได้วะ
미리 공격해. 타올라라. 나의 실력이 부족했군요. 나의 실력이
โอเค
부족했군요. 불빛이여. 시끄러워.
좋아, 이해했어. 이곳의 법칙을 재설계한다.
네 마력.
ประมาณนี้นะครับม่อนก็อึดนิดนึงนะ อัดแปะอัดของเต็มๆมาก็ไม่มีปัญหาอะไร
포기해. 도망칠 곳 따위 만들지 않았으니까. 헛수고해.
막을 수 있으면 막아보라고.
อาดาบาโปดากุ เรียบร้อยนะฮะ ดูซิได้ของรักอะไรไหม
내가 걸어갈 길이 섭리를 벗어난다 해도.
ชึบชึบ นี่ไงได้ของรักยูริมานะครับแต่ว่าไม่ถอ option โอเคนะเราก็ได้ drop ตัวพีดัมกับยูริด้วยนะครับผม จบกันไปสำหรับ dungeon ใหม่นะครับ dungeon จับเวลาก็มีอันใหม่มาเหมือนกันอีกแล้ว dungeon จับเวลามีทุกอาทิตย์เลยนะฮะอันนี้ นะครับก็ไปดูกันเองนะครับว่าลงแล้วมันต้องใช้อะไรบ้างนะฮะมันจะมีบอกอยู่นะครับว่า wave อะไรใช้ตัวอะไรนะครับก็เหมือนกันทุกสัปดาห์นะดูดีๆว่าต้องใช้ตัวอะไรบ้างนะครับแล้วก็เวลามันมีขั้นอย่างเงี้ยคือให้เราเปลี่ยนตัวได้นั่นเองนะก็ใส่ตัวสำรองเอาไว้นะครับว่าเราจะต้องเอาตัวอะไรไปสลับสับเปลี่ยนตอนหลังจากจบ wave 2บ้าง นอกจากนี้มี ปรับปรุงห้องแลบของเมลคีนะครับเปลี่ยน rank ของไอตัวของรางวัลนะฮะไอแลบมันนะ
늦었 네.
แต่ผมรับของไปแล้วนะครับต้องรออีกวันหนึ่งนะครับถึงจะกดแลบได้ใหม่คือ Hidden Master เนี่ยจะเป็นอยู่ในจากระดับ A จะเป็นระดับ S แทนนะฮะของรางวัล จบ Guild War Pre-Season นะครับแล้วก็ Guild War เนี่ยเริ่มซีซั่นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับวันนี้ก็คือเริ่มแบบเป็นทางการแล้วนะก็สามารถเริ่มตีได้แล้วนะฮะสำหรับ
모두를 승 리의 길로 인도하 라.
Guild War
모두를 승리의 길로 인도하라.
เดี๋ยวดูซิมีเนื้อหาอะไรอีกไหม ขอดูแป๊บ อ๋อมีกิจกรรมนะครับ กิจกรรมฟิวชั่นตัวละครขึ้น6ดาวนะครับรับตะเกียง potential อยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะ อยู่ปกติมันต้องอยู่ตรงไอ ตัวนี้อยู่ไหนวะ ตรงนี้ เอ๊ะกดไม่เข้าเหรอ โอเคมีกิจกรรมด้วยนะครับอันนี้เป็น login เนอะแจกของนะครับแจกของ7วันนะครับวันแรกแจกก้อนทอง 55,000 ก้อนวันที่2แจกอุปกรณ์ Seven Knights Awake สุ่มวันที่3อุปกรณ์4จักรพรรดิวันที่4อดีต4วันที่5ลูมินัสนะครับวันที่6 gem บอสแล้วก็วันที่7 gem จักรพรรดิ6ดาวเลือกได้ด้วยนะอย่าลืมมา login กันนะครับ7วันเลยนะตั้งแต่วันที่30ไปถึงวันที่เท่าไหร่วะ7วันนะตั้งแต่วันที่30สิงหานะครับนับไปทั้งหมด7วันด้วยกัน ลง dungeon พิเศษเมื่อกี้ที่ผมลงให้ดูนะครับ dungeon remake ยูริพีดัมเนี่ยครบ 3 ครั้งจะรับแร่ตีบทอุปกรณ์ awake นะครับ2ชิ้นนะเนี่ยลง dungeon เมื่อกี้ที่ผมลงอ่ะ3วันนะฮะก็คือ 3 ครั้ง 3 วันก็จะได้แร่ตีบวกหิน awake 2ชิ้นด้วย สัปดาห์นี้นะครับได้ประตูกิลคูณ2ด้วยนะครับสำหรับการลงสงครามชิงปราสาทกับ สงครามชิงปราสาทนะครับแล้วก็เจ้าตัว อะไรนะ กับ guild war จะได้ ตัวประตูกิลนะครับคูณ2ด้วยนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ส่วน rate ตัวละครของเรานะท่านผู้ชมสัปดาห์นี้เนี่ย rate ตัวละครของเราเป็นพลนัทกับอิงกฤษนะครับใครยังเปิดไม่ได้อิงกฤษก็เปิดหาไปนะครับผมเปิดไปไม่เจอเลยนะครับนอกจากใบที่เป็นใบการันตีนะฮะ สุดๆจริงๆสัตว์เลี้ยงเป็นผ้าอนามัยกับเดโลนะครับ สาย damage มาเต็ม โอเคฮะและนี่ก็น่าจะเป็นอัปเดตทั้งหมดนะครับของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีในอัปเดตวันนี้นะฮะหลักๆจะเป็นเรื่องของพีดัมแล้วก็ยูริที่รับการรีเมคนะครับปรับปรุง skill ใหม่นะครับให้มาลงโหมด PVE หรือว่าอย่างยูริเนี่ยก็ไปลง guild dungeon เนอะน่าจะลงได้ในบางด่านนะครับส่วนเจ้าพีดัมเองเนี่ยก็มาลงใน ส่วนของสมาร์เซนาที่เป็นหอคอยนั่นเอง โอเคครับยังไงก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวเราติดตามกับการอัปเดต patch ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะฮะสำหรับวันนี้แอดก้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า